วันนี้เราจะมีนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเมนูอาหารเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ วันนี้เราทำทั้งหมดสามเมนูด้วยกัน
สามเมนูค่ะ
รายการแรกเลยคือทำอะไรเอ่ย
เป็นข้าวผัดกระเทียมค่ะ
ข้าวผัดกระเทียม
ค่ะ แล้วก็เมนูที่สองเป็นปลาทอดนะคะ
ปลาทอดค่ะ
ค่ะเมนูที่สามเป็นซุปครีมเห็ดค่ะ
สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่เมนูอันแรกก่อน คือทำข้าว
ข้าวผัดกระเทียมค่ะ
ข้าวผัดกระเทียมมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นข้าวสวยนะคะ มีกระเทียมค่ะ
ข้าวสวยกระเทียม
เนยค่ะ ใช้เป็นวันนี้ใช้เป็นเนยเค็มนะคะ
เนยเค็ม
หรือถ้าไม่มีใช้เนยจืดก็ได้แล้วเราก็ค่อยเพิ่มเครื่องปรุงเป็นเกลือนิดนึงนะคะ
อ่าค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่ค่ะ
ไก่
เพิ่มสีสันด้วยแครอทค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยนะคะแล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ
อ่า โอเค
ทีนี้เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีเกลือพริกไทยแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ
อ่ะ
ข้าวเราก็จะหุงข้าวนะคะ
เออ
แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ โดยการโดยส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะหุงข้าวแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้นะคะ แล้ววันรุ่งขึ้นก็ค่อยนำมาผัดนะคะ
อืม
หรือว่าถ้าเราแบบอยากทานนะคะด่วนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็หุงข้าวแล้วเราก็พอหลังจากหุงข้าวระอุให้มันระอุแล้วนะคะ แล้วเราก็มาพักข้าวเนี่ยผึ่งไว้ให้มันคลายร้อนนะคะ
อ๋อ
แล้วค่อยนำไปผัดก็จะได้ข้าวผัดที่เป็นเม็ดเรียงตัวสวยค่ะ
เมนูที่สองเราจะทำอะไรนะปลาทอด
ก็เป็นปลาทอดค่ะ
โอเคปลาทอด
ปลาทอดตัวนี้ก็เน้นเป็นปลาที่มีโอเมก้าสามสูงนะคะ วันนี้เราเลยใช้ปลาแซลมอนนะคะ
เครื่องปรุงปลามีอะไรบ้างไหมเอ่ย
ค่ะตัวนี้ก็จะปรุงแค่พริกเกลือกับ เกลือกับพริกไทยค่ะสองอย่างนะคะ
เกลือกับพริกไทยสองอย่างเท่านั้นแล้วก็ส่วน เมนูที่สามคือ
ค่ะ
ซุปครีมเห็ดอ่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ วันนี้ซุปครีมเห็ดของเราเนี่ยก็จะมีเห็ดออรินจินะคะ
ออรินจิตัวไปตัวที่สองคือเอาตัวนี้แล้วกัน
ใช่ ก็คือตัวเห็ดหอมค่ะ
อันนี้เป็นเห็ดหอมสดน้อยตัวนี้
อันนี้จะเป็น
ชิเมจิค่ะ
ชิเมจิค่ะ
อะไรนะ
เห็ดชิเมจิ
ชิเมจิ
ใช่ สองตัวนี้เนี่ยจะมีสารที่เรียกว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยใกล้เคียงกันเลย อันนี้จะมีอันดับหนึ่ง
สองตัวไหน อ๋อสองตัวนี้ใกล้เคียงกัน
สองตัวนี้จะใกล้เคียงกัน นอกจากจะมีเห็ดสามอย่างแล้วก็จะมีตัวเบคอนทอด อันนี้ก็จะทำให้ซุปครีมมีความหอมนะคะ แล้วก็จะมีตัวเนยสดนะคะ
อืม เนยสด
มีแป้งข้าวโพด มีน้ำสต๊อก
ค่ะ
แล้วก็มีหอมใหญ่
อ่า
แล้วก็จะมีกระเทียมค่ะ
กระเทียม
ส่วนปรุงรสเนี่ยก็คือปรุงใช้แค่ตัวเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเป็นซุปเอ่อครีมข้นเนี่ยก็จะมีนมแล้วก็ตัวครีมวิปครีมค่ะ
วันนี้เราทำเป็นครีมข้นหรือว่าครีมธรรมดา
เพิ่มความข้น เป็นซุปครีมข้นค่ะ
ซุปครีมข้นก็คือเราจะใส่สองตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันแรกก่อนเลยก็คือว่าเราจะทำ
ค่ะ
ข้าวผัดกระเทียมก่อนนะคะ
ข้าวผัดกระเทียม
ก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ
ใช้ไฟปานกลางอ่า
ค่ะ ค่อนข้างมาทางอ่อนเลยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นะคะ
อ๋อไฟปานกลางเนาะโอเคแล้วก็ใส่เนยลงไปอันนี้ก็จะเป็นเนยเค็มใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเนยเค็มเนาะ แล้วก็
ใส่กระเทียมค่ะ
กระเทียมลงไปเลย กระเทียมนี้อาจารย์สับมาเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นชิ้นเล็กๆนะ
ค่ะ
อันนี้เราก็เจียวกระเทียมก่อนเลยเจียวกระเทียมกับเนยนะคะ อ่าเจียวกระเทียมกับเนย ก็ตอนนี้กลิ่นออกแล้วนะคะนั้น
เลยนะคะ เราก็จะใส่แครอทลงไปค่ะ
ใส่แครอทลงไป
ค่ะ
แครอทอันนี้อาจารย์ต้มก่อนไหมหรือว่า
เป็นแครอทสดค่ะ แล้วก็สับเล็กๆนิดนึงค่ะช่วยเพิ่มสีสันให้ข้าวผัดนะคะ
แครอทสดเนาะ โอเค อ่าตอนนี้ในกระทะเราก็เพิ่มแครอทลงไปแล้วตอนนี้ใส่ไข่ลงไปแล้ว
ค่ะ
ไข่กำลังจะสุก
ก็พอไข่เริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ
ใส่ข้าวเราจะไม่ให้ไข่สุกมากเนาะสุกประมาณสัก
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ตอนนี้เราก็จะใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ
ใส่เครื่องปรุงอาจารย์บอกว่ามีอยู่สองสามอย่างก็คือมีซีอิ๊วขาว
ค่ะ แล้วก็เกลือพริกไทยค่ะ
เกลือพริกไทย
ค่ะ เราก็จะผัดนะคะ กระจายตัวไข่นะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ให้เข้ากับข้าวนะคะ
อ่าให้เข้ากับข้าวนะคะ
ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ ค่อยๆใส่ลงไป
นี่
ตามด้วยเกลือเลยนะคะ
ตามด้วยเกลือ ต่อไปเป็น
พริกไทยแล้วค่ะ
พริกไทย
สุดท้ายแล้วนะคะ
สุดท้าย
เราก็ปิดเตาแล้วค่ะ เราก็จะจัดใส่จานค่ะ จัดจานนะคะ สำหรับหนึ่งเสิร์ฟนะคะ
นี่ โชะ อันนี้คือข้าวผัดกระเทียม หอมแล้วก็
ก็กระเทียมที่เราทอดเจียวเตรียมไว้นะคะ
กระเทียมที่เราเจียวเตรียมเอาไว้
ใช่ค่ะ
นี่ โอเคที่สองเราจะทำปลาทอดปลาทอดนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เราเลือกปลามาก็คือว่าจะเป็นปลาแซลมอนนะคะแล้วก็มีตัวปรุงรสของปลาแซลมอนมีอะไรบ้าง
ปลาทอดค่ะ มีเกลือกับพริกไทยค่ะสองอย่างนะคะก็
เกลือกับพริกไทยเท่านั้นสองนี้เราใช้น้ำมันอะไร
เป็นน้ำมันปาล์มค่ะ
น้ำมันปาล์มนะคะ
ค่ะ ใช้แค่นิดเดียวนะคะ
นิดเดียวพอ
ค่ะ ในปานกลางเหมือนเดิมค่ะ
ไฟปานกลางเหมือนเดิม
ค่ะ เราก็จะปรุงนะคะ ใส่เครื่องปรุงพริกไทยกับเกลือตรงนี้ลงไปนะคะ
อ๋อคนตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ก็แค่โรยๆค่ะ
แล้วเวลาหย่อนลงไปมันจะกระเด็นไหมอ่ะ
ไม่เลยค่ะ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะคะ
ไม่นะ อ๋อมีนิดหน่อยโอเคได้ไม่เป็นไรเราใส่ป้องกันแล้วนี่ไงเรามีเกราะป้องกันโอเค
ค่ะ เราก็จะพลิกด้านข้างนิดนึงนะคะ
อ๋อก็คือว่าโรยเกลือกับพริกไทยให้ทั่วนั่นเองเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทางด้านข้างด้วย
ค่ะ
อ่า ด้าน
อันดับแรกนะคะ เราก็จะทอดตรงทางด้านหนังก่อนนะคะเพื่อให้หนังของปลามันสวยนะคะ
อ๋อฮะ โอเค
ค่ะ จะได้กรอบด้วยนะคะ
ใช่ใช่
ก็ค่อยๆลงทอด ได้แล้วค่ะ
อ่าฮะ
ทอดให้สีเหลืองสวยนะคะ
ทอดได้สีเหลืองสวยเลยเสร็จแล้ว
ค่ะ สองเมนูแรกของเรา
อ่า
ค่ะ
อันนี้สำหรับคนเดียวอันนั้นสำหรับอีกคนนึง
ใช่ค่ะ
ใช่
ต่อไปเป็นเมนูที่สามนะคะเมนูที่สามก็คือทำซุปครีมเห็ดนั่นเองนะคะ
โอเคค่ะอันดับแรกเลยก็คือเราจะเจียวเบคอนก่อนนะคะ
เจียวเบคอน เลย
อันนี้ก็ใช้ไฟปานกลางนะคะใช่เจียวให้น้ำมันของเบคอนออกมาค่ะแล้วตัวเบคอนเนี่ยจะทำให้ซุปครีมเห็ดเนี่ยมันมีความหอมอร่อย
ใช้ไฟปานกลาง
มากยิ่งขึ้น
เราเจียวเบคอนเสร็จแล้วเราก็เอามา
ค่ะแล้วก็เอาขึ้นพักไว้
พักเอาไว้ โอ้หอมมากตอบ
จากนั้นก็ใส่เนย
ใส่เนยเป็นเนยเค็มตัวเดียวกันกับที่เราทำข้าวผัดเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพอใส่เนยเสร็จแล้วเราก็จะใส่เห็ดไปผัดเพราะเห็ดเนี่ยจะค่อนข้างสุกยากกว่าตัว
อ๋อนิดนึง อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดออรินจิพอเห็ดเริ่มเริ่มนิ่มนะคะก็ใส่หอมใหญ่ลงไป
อ่าใส่หอมใหญ่หอมใหญ่เราก็ทำชิ้นเล็กๆ
ค่ะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแล้วก็กระเทียม
หอมใหญ่กระเทียม อ่า
แล้วก็ผัดให้ส่วนผสมมันนิ่มเข้าด้วยกันให้สุกค่ะ
ให้มันนิ่ม อ่าตอนนี้เราผัดให้สุกเสร็จแล้วก็
ค่ะ แล้วก็อาจจะใส่เบคอนลงไปด้วยผสม
เราจะแบ่งใส่แค่บางส่วนนะคะเราจะเหลือไว้นิดนึงไว้
เอาให้มัน อ่า
ไว้โรยหน้า
สำหรับแต่งหน้า
แล้วก็จากนั้นนะคะก็จะปรุงรสนะคะ
โอเคได้ ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทย
เกลือเกลือกับพริกไทยพอส่วนผสมในกระทะเนี่ยเริ่มสุกดีแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำซุปลงไป
อือหือ อืม
อันนี้จะเป็นน้ำสต๊อกไก่นะคะก็คือเราต้มซี่โครงไก่แล้วก็เอาน้ำตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของเพิ่มความกลมกล่อม
อ๋อ จ้ะ โอเคอันนี้ใส่แป้งมันลงไปแล้ว
ค่ะแล้วก็ ต้มจนมันเริ่มแป้งมันใสอะค่ะ
อืม
พอใส่แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่น
ใช้ความเร็วยังไงเท่าไหร่เอ่ย
ก็ปั่นจนมันอ่า
เป็นเนื้อ
มันละเอียดเลย
ละเอียดค่ะ
เนียน
ให้มันเนียนเลยใช่ไหม
คือแล้วแต่ บางคนอาจจะชอบแบบมี texture นิดนึงถ้าชอบแบบมี
หยาบหยาบ
อ่าฮะอ่าฮะ
texture กินแล้วมีแบบเนื้อเห็ดอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะปั่นหยาบๆได้
อ๋อ
จะใช้ภาชนะเดิมเลยค่ะ
ค่ะ
ในการเคี่ยวต่ออีกนิดนึงนะคะ
อ๋อต้องไปไปตั้งต่ออีกเหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเติมนมกับครีมวิปปิ้งครีมค่ะ
อ๋ออ๋อ มันมันต้องผ่านความร้อนหมดเลย
ใช่ค่ะ
เปิดไฟปานกลางนะคะมาทางอ่อน
ไฟปานกลางเนาะโอเค มันก็จะมีความข้นมากเลย
ๆค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือนมสดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนมสดอันนี้เอ่อเป็นนมสด
เป็นนมจืดค่ะ
นมจืดธรรมดา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ห้องห้องมันเนย
ไม่ค่ะ
ไม่ธรรมดาเลย
ใส่
ใช่
โอเค
นมไปหนึ่งถ้วยตวงนะคะ
หนึ่งถ้วยตวงตามสูตรเลยนะคะอันนี้สัดส่วนตามสูตรเลย
ค่ะ แล้วก็มีวิปปิ้งครีมนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ
โอเค
อันนี้ก็เคี่ยวจนมันเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาลงได้ก็รับประทานได้แล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วซุปเสร็จแล้ว
ครีมเห็ด
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวตักใส่ถ้วยอันนี้ก็จะเสิร์ฟได้ประมาณสามถึงสี่ถ้วย
อ๋อกินได้สี่คนเลย
ใช่ค่ะ
เอาแต่งหน้า
ตัวเห็ดนะคะ เห็ดที่เราทอดกับน้ำมันไว้นิดนึงเป็นเห็ดหอมนะคะ แล้วก็เบคอนนะคะ
นี่
คือตรงตอนนี้ซุปครีมมันยังร้อนอยู่ค่ะ ส่วนผสมมันยังไม่ข้นนะคะ
เอาเป็นหน้ายิ้มยิ้มได้ไหมอ่ะ อ่าเปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนใหม่
ยังไงเอ่ย ขอแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะคะ
เอาง่ายๆก่อนก็ได้โอเคได้ได้ได้ที่เบคอนที่แยกเอาไว้ต่างหากหน่อยนึงเนาะ
ค่ะ
อือฮึ
โอเค
นี่โอเค อ่าตอนนี้นะคะ
ค่ะเสร็จแล้ว
เมนูของเราเสร็จแล้วนะคะเมนู เสริมภูมิคุ้มกันนะคะ อันแรกเลยก็คือข้าวผัดกระเทียมอันที่สอง
กระเทียมค่ะ ปลาทอดค่ะ
ปลาทอดสาม
ซุปครีมเห็ดค่ะ
ซุปครีมเห็ด